ว ทีมงานโตเกียวมิวสิกนะครับผมพร้อมทำการแสดงแล้ว วันนี้แสดงตีหนึ่งถึงตีสามเลยที่ร้านเหล้านะครับผมที่ผับที่ผับนะครับพี่น้องกำลังวุ่นวายกันเลยตื่นกำลังวุ่นวายทั้งแดนเซอร์ทั้งนักร้องเนี่ยกำลังวุ่นวายกันอยู่เนี่ยเห็นปะเนี่ย เออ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 
น้องลานน้องลาน ล็อปเปอร์
เดี๋ยวน้องน้องน้อง
น้องอะไรเนี่ย
บอลครับผม
บอล
แล้วน้องแล้วน้องอะไรน่ะ
อันอันนี้น้องอะไรนี่น้องน้อง
กีตาร์ครับกีตาร์ครับ สวัสดีครับทุกคน
กีตาร์ครับ ซ้อม
นี่
ทักทายนะครับทักทาย
สวัสดีค่ะ ฝากซื้อตั๋ว อี พี เก้าด้วยนะคะ
พร้อมหรือยัง
เก้าบาท
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
น้องอะไรครับ น้องอะไรครับ
วิทย์ครับผมแดนเซอร์โตเกียวมิวสิคครับ
น้องอะไรครับ
ทีมครับ จากค่ายโตเกียวมิวสิคครับผม
พร้อมพร้อมมากพร้อม
พร้อมแล้วครับ พร้อมคืนนี้จะหนักจะเต็มเลยครับ
น้องกล้องครับน้องกล้อง
สวัสดีครับพี่น้อง มีลูกให้บอกหลานนะครับ ผมตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ ผม พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมที่ขึ้นเวทีแล้วนะครับ ผม
สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ก็
อะไรน้องอะไร
น้องชินจังครับ ตอนนี้ก็มาถึงร้านแล้ว
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วที่ทำการแสดงมาแรกนี่ อย่าลืมนะครับ ซื้อบัตร ซื้อตั๋ว อี พี เก้า วันนี้ได้ดูพรุ่งนี้ด้วยคุ้มค่ามากเลย เจอกันครับ
เป็นช่างแต่งหน้าครับ แอน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้นะคะของเราพร้อมแล้วที่จะทำการแสดงนะคะ ที่ร้านตะวันนานครพนมคืนนี้นะคะ ผู้ใดพร้อมแล้วเขาไปถ่ายอยู่ในกลุ่มได้เลยนะคะ พี่ๆสำหรับใครที่ซื้อบัตร อี พี เก้า พรุ่งนี้จะได้ดูไลฟ์สดทั้งในวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ด้วยนะคะ เพราะนั้นต้องรีบๆเลยนะคะ จิ้มลิงก์ซื้อบัตรได้เลยนะคะ
ไม่เดี่ยวครับนี่ไม่เดี่ยวช่างแต่งหน้าแม่แซมโอ้ยลงลงแล้วพี่น้อง
แม่แซม
แม่แซมช่างแต่งหน้า
เข้ากลุ่มตอนนี้ยังทันนะคะ ได้พบกับความมันแน่นอนค่ะ
แม่อะไรนี่
วันนี้แม่มาตีมแม่มาตีมดังแห
เลิศมาก
กัดยุง
กันยุ่ง
ยุงมันหลายนครพนมยุงหลาย
บ๊ายบายนะครับ แล้วเจอกันครับ
เจอกันค่ะ จะขึ้นแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วจ้ะ ไหนถอดเสื้อ
บรรยากาศครับ พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ